ชนแก้ว Jockey.
มาจ้ามือนี่สาวหนองคายเพิ่งเลิกงานมานะจ๊ะแล้วที่นี่มาเบิ่งกันว่าคุณสามีเราจะเตรียมหยังไปให้ฮ่ามื้อนี้เป็นมื้อเขามื้อแต่งงานนะคะ
Das ist ja nicht.
โอ้ยคุณสามีแล้วอันแล้วเฮ็ดอันอันอันนี้ไงงามๆแม่นวันแต่งงานค่ะมาคุสเนี่ยแล้วอืมโอ้ฉันตั้งตั้งเขาโอ้
Ja, wofür denn? Ich habe doch nur ein paar Teller auf den Tisch gestellt. <laughs>
มาเบิ่ง กัน
Ja, setz dich.
มาเบิ่งกันจ้าว่าอั่นแล้วเตรียมอีหยังเหมือน มืองานนั่นครบรอบแต่งงานสี่ปีนะคะสี่ปีอุ้ยมีกุ้งน้ำค่ะมีกุ้งอ๋อกุ้ง
Ja, das ist später. Es gibt erstmal Vorspeise und danach muss ich das noch machen. Aber es dauert ja, du kennst das schon. Das haben wir schon gegessen, du magst das. Deswegen mache ich das. Es ist nicht sehr fett und äh, ja.
โอ้ยคุณสามีกระตาหักไข่เนาะค่ะ คุณภรรยาเลิกงานมานะคะ แล้วเราก็เฮ็ด แนวกินไว้
Das riecht aber lecker.
Ja, liebe lecker.
Mhm.
Oh, schön. Oh, ich freue mich. Oh, das war schön. Das ist ein toller Tag für mich.
Ist ja nur einmal im Jahr.
นี่จ้ะ ก็มีแก้วไวน์พร้อมนะคะ
Ist nur einmal im Jahr.
เราเตรียมไว้จะเป็นเราเฮ็ดดีคักว่าไงนี่
Okay.
ป้าสาวหนองคายคืออ้วนเลยค่ะอืมเมืองสุดเด่นสุดมาจากเฮ็ดงานนะคะนี่บ่เห็นเฮ็ดแนวใดนะคะเนาะเบิ่งค่ะ มาแล้วค่ะอู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮ้อนฮ้อ น
Kannst du das? Äh,
เดี๋ยวเชื่อกู
das Just Married. Das Just Married weg.
นี่จ้าอุ้ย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 ฮ้อนเบิ่งจ้าแล้วเฮ็ดเป็น
Ja, kann man so sagen. Ja.
Nice warst du genug. Warte.
Danke.
เออเออเออ
Gut, ist warm.
เชฟสเตฟานนะคะมื้อนี้มื้อนี้เรามากินข้าวกับเชฟสเตฟานนะคะพ่อใหญ่อ้วนค่ะ แล้วซื้ออ้วนได้จ้ะซื้อเล่นแล้วแล้วบ่ได้ซื้ออ้วนแล้วซื้ออ้วนจ้ามานี่จ้าแนวกิน โอ้ยหกใส่ถาดโอ้ชินกิน ข้าวก่อนเลยค่ะ
Ja, schauen wir mal, ob es schmeckt.
เมนมาแล้วนะคะ เมนเมนมาแล้วค่ะ เมน เมนูหลักนะคะมาแล้ว ดูเลยค่ะ
ช่องแก้ว Çok değil.
อืม
หืม อร่อยมาก
อืม
อืม
มีความสุขไหม
หืม
Are you happy? Bist du sehr glücklich?
Ja, natürlich. Äh, Crap. <laughs> Was soll ich sagen?
Mhm. Sag, sag was. Sag mal in Thai, ich liebe dich.
Äh, ผมรักคุณ
Viel? Sag mal die ganze Satz.
มาก ผมรักคุณมาก
Wenn man viel, sehr viel, was sagt man?
ผมรักคุณมากนะครับ Nein. ผมรักคุณนะครับ <laughs> มาก ผมรักคุณมาก Freeze! Freeze! ครับ Freeze! <laughs> ผมรักคุณมากมาก
ขอบคุณค่ะ รักคุณเช่นกันนะคะ
ครับ อืม
ฉันก็รักคุณเช่นกันค่ะ
อืม
มากๆเลย
อืมอืมอืมช่องแก้ว Çok değil.
อืม